ก็สวัสดี กัลยาณมิตรธรรม เพื่อนทางธรรมกันทุกคนนะครับมาพบกันกับช่อง YouTube ของแบงค์นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดคุยเรื่องธรรมะนะครับผม เรื่องธรรมะเราจะมาพูดให้ฟังว่าในเรื่องเกี่ยวกับพระธาตุนะครับเรื่องเกี่ยวกับพิสูจน์พระธาตุมาว่า เป็นของจริงของปลอมของเก๊อะไรประมาณนี้นะครับ ทำไมผมจะต้องออกมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า มาเพื่อมาปกป้อง พระพุทธศาสนาให้ เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ให้เสื่อมสูญนะครับ ถามว่าพระธาตุจะเกิดขึ้นได้ไหมตอนที่ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังมีชีวิตอยู่ ซึ่ง ที่พบเห็นมามันเป็นไปไม่ได้เลยนะทุกคน แม้แต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหรือว่าหลวงปู่ฟั่นอย่างเงี้ย หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหลวงตามหาบัวอย่างเนี้ยท่านยังไม่มีพระธาตุเลยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ท่านมีพระธรรมคำสอน สอนธรรมะเทศนาธรรมะให้ ลูกศิษย์ลูกหาให้คนพ้นจากความทุกข์ นั่นเองท่านมีแต่ธรรมะตรงนี้ที่เป็น แก่นแท้ของท่านเพื่อนำทางให้คนพ้นทุกข์ แล้วผู้ที่ บรรลุธรรมเป็นยังไงผู้ที่บรรลุธรรมนั้นท่านจะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณอันผ่องใส ใบหน้าท่านจะผ่องใสมากกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไป ท่านผ่องใสจน ออกแสง ออกรัศมีออกนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ ถามว่าพระทุกวันนี้บรรลุอรหัตผลไหม ไม่มีนะครับหรือว่ามีก็ มีน้อยที่สุด นะครับผม คือว่าใน100คนนั่นน่ะใน100องค์นั่นน่ะ ผมเชื่อได้เลยว่าเป็นพระอรหันต์ได้ไม่เกิน2องค์นะครับยากที่สุดเพราะว่าความถืออหังการแล้วก็ถือตัวถือตนนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องที่มาพูดกันเรื่องพระธาตุ ออกมาจากตนอย่างนั้นอย่างนี้ ออกมา จากเหงื่อใคร ออกมาจากเกศาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันเป็นการพูดอวดอุตริสามารถขาดจากพระได้เลยนะครับ ผมก็คันตานะครับ แสงโทรศัพท์เข้าตานะครับ นั่นแหละ คือบอกได้เลยว่าพระธาตุจะมีได้หลังจากที่พระท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ มรณภาพไปแล้วถึงจะมีพระธาตุ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่สามารถมีพระธาตุได้ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงห้ามไม่ให้พระพูดอวดอุตริหรือว่า พูดในสิ่งไม่มีในตน แล้วก็ เพื่อแสดงอภินิหารอะไรต่างๆ พระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามนะครับ คือพระธาตุจะมีได้หลังจากที่มรณภาพไปเท่านั้นนะครับ